โอ้
ทำอะไรอ่ะ
จะไปรู้เหรอ จะไปรู้เหรอ
อุ้ย Happy Birthday เฉยเลย
แล้วจะ คืออะไรวะผมมันติดกาว เอ้า นะ โอ้ ถ้าเกิดโยนแล้วกลับไปที่เดิมนะ โอเคกูไม่ไปละฮึบ ฮึบ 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 เอาอีกเอาสุดท้ายละ ว่านะ ถ้ามันแข็งกว่านี้คงเกินไปละ มันแข็งเนาะ
แขกให้
ขึ้น คือกูไม่เห็นมันขยับหาเลย
<laughs>
กูไม่รู้มันชนกี่ครั้งนะแต่มันชนเยอะมาก
<laughs>
Stop อย่าลืมกด Subscribe ด้วยขอบคุณมาก เย้
ตูดติด <laughs>
ไม่น่าโคดี้ไอ้เหี้ย โคดี้ใหญ่จัด
ตูดใหญ่ <laughs>
Big ass too thick โอ้โห
โอ้โหตดด้วยนะ
แมท โอ้ยดูมันเดินดิ
<laughs>
ดูมันเดินดิ
เฮ้ยเราอยู่นั่นแหละ
โอ้ย
<laughs> เธอทุเรศจริง
โอ้
แม่จิกเฉย
โอ้ my god
เอ้า ผมเป็นนักด่านเฉยเลยครับเนี่ย <laughs>
Oh my god อัศวินเอ้ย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  โอเค
เอา เอาเฮ้ย ผมแดบได้ครับ
อ้าว
เอา
ไม่กดวะ เย่จะไปโฉยไอ้ผมแดดได้จะผมแดดได้อย่าคัชเร็วๆเหอะพึบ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  easy ครับ เขาให้สู้เขาไม่ได้ตายปะ กูเห็นคนแดดไปตายเฮียอันแน่ว้าไปก่อนว้าไปก่อนแล้วก็แดดกลับมาเฮ้ย เฮ้ยจะไป เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ เฮ้ยฮู้โอ้ ไปแดดไปสิแดดไปสิแดด
<laughs>
พ่อมดอ่ะ พ่อ
โอ้โห โอ้
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ my god
ไป ไป
เอาไปเร็ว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 กว่านี้อีกเร็วกว่านี้ฟรีโอ้โห
<laughs>
นี่คือเธอ
โอ้
เฮ้ยแดดไปแดดไปแดด
โอ้ไปดิไปดิ
แดด
<chuckles> เร็วเร็ว เร็ว โอ้ยโอ้ยมันจะตาย
มาแล้วกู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 มาแล้ว กูหนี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 
ไปไปเลย
กูฝันกูฝันกูฝันเร็ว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 ฮึบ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 อันสุดท้ายอันสุดท้ายเออ เฮ้ยกูนึกว่ากูจะตายแล้วสิอีกโอ้โห
โอ้โห ใครสร้างเนี่ยขยันเนาะเฮ้ยชูนิ้วให้ด้วย <laughs>
ไอ้เหี้ย Terminator
Oh no, now what?
อะไรครับเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เอาเป้งมากเลย
มาหัดคลิกซ้ายและคลิกขวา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 
นะไอ ไม่คือคนหนึ่งมันเป็นเวทน้ำอีกคนมันเวทไฟ นี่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 
EA Sports. It's in the game.
เธอ เอาไว้ไว้ไว้เธออย่าเธออยู่กับให้กับที่อยู่กับที่
ไปยังจุด checkpoint จุดเป้าหมายอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งอะไร
มึงรีบอ่ะมึงรีบอ่ะมึงรีบจังไหน
<chuckles> อีอีกดอีรัวๆว่าหน้าหูจะขาดเลยนะ
ไม่นะไอ้สัตว์กูไม่อยากดูเลย กดอีรัวๆ โอ้ยเหี้ย นี่เป็นครั้งแรกที่กูรู้สึกไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เลย
<laughs>
นี่เป็นครั้งแรกเลย
May, I think it's working.
ไอ้เหี้ยทำไมโอ้ยไอ้เหี้ย
Before she stops!
ไอ้เหี้ยเหมือนแม่บอกว่า yes ลูกกูร้องไห้ yes let's go wow
เอา
ไปผิดที่ที่จริงมันลงฝั่งทางนู้นได้
เอาเธอต้องทำใหม่ว่ะ
โอ้ my god ก็ลงถูกที่แล้วต้องไปตรง
<laughs>
โอเคเข้าใจละ ไปกดตรงนี้ไว้แล้วกัน วางโคนไว้อีกที่หนึ่งแล้ววางโคนไว้อีกที่ A วางโคนไว้อีกที่หนึ่งแล้วไปอีกที่หนึ่งมันมีเวลาอยู่ กดเสร็จแล้ววับเลย
เอา
อะแฮม อะแฮม
<laughs> อ๋อมาเลยวันนี้นะ
โอ้ไปแล้วเฮ้ยเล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 ย อุ้ยผู้ชงแรงก็ไม่ได้ผู้ชงแรงแล้วตายหาเลยถ้าช้ากว่านั้นมันจะช้ามันจะแข็ง มันจะเฮ้ยเฮียกู ใจแทน ว้าว ว้าว
ตลกเหรอ <laughs> อ่ะ
โอเค
เอา เธอ
อ๋อเข้าใจละโอเค มันต้องย้อนกลับ
ไอ้เหี้ย
ดูระบอม โยนระเบิด
โยนไงอะ
ก็กดคลิกซ้ายคลิกขวาไง อ้าว โคตรง่ายเลยครับเรารับไปที่อื่นแล้วเว้ย
What a magnificent place.
เฮ้ยเดินสิ
อะไร
ยืนทำไมมันจบ cutscene แล้ว
เอ้ยทำอะไร
วุจะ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 โอ้ what the fuck is that? What the fuck is this?
หอยอ้าวไม่อาย
DJ
ไปโอ้ย
DJ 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 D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 J DJ วิกวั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 ก
<laughs> เอ้ย
อ้าว โอ้ยเขาให้วางที่ วางไปทำอะไรตรงนู้นนะ วางเข้าไป กระโดด กระโดด เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในรูนั่นสิ บักหามึง แล้วเข้าไปแล้วไม่กระโดดอีกโอ้ my god
<laughs> <laughs>
อยู่ตรงกลางตรงจุดตรงกลางจุดตรงกลางแล้วกระโดดหนึ่งสองสามกระโดดไปฝั่งหนึ่งหนึ่งสองสาม
แล้วก็โดดไปทางไหน เออ
โอ้ย
<laughs>
แล้วกระโดด เออ โอ้ my god โอ้
เออ
my god แล้วไปฝั่งหนึ่งไปเลย
<laughs>
กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ <laughs> กูมาทำอะไร Teamwork make dream work จำไว้เธอ Teamwork make dream work อ่ะหนึ่งสองอ่ะจนจุดตรงจุดนำมานะฮึบ คือกู
เธอไม่พร้อมกันล่ะ
ยังไม่ได้พูดเลย ยังไม่ได้พูด รีบ ใจเย็นๆบ้าง เออนี่กระโดดอ่ะหนึ่งสองสามกระโดดเลย เอ้ย ไม่ มึงเห็นหรือช่วย เออ Oh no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 
เปิดไปเลย เออถ้ามันตกก็คือทำใหม่นะ
เออเชิญขึ้นไปเลยครับเชิญขึ้น มึงขึ้นเดี๋ยวนี้ มึงขึ้นเดี๋ยวนี้ฟังกูแล้วมึงขึ้นเดี๋ยวนี้ทำการให้ดีอ่ะพอดีดปุ๊บมึงกระโดดเต็มที่เลยนะ เอาละนะหนึ่งสอง มัน กูจะร้องไห้ ฮึบ ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยมันหลอกกูมันหลอกกูมันจู้กูมันจู้กู เฮ้ยมันหลอกมันหลอกมันหลอกอีกแล้วมันหลอกอีกแล้วมันหลอกกูอีกแล้วเอามันหลอกอีกแล้วมันหลอก
โอ้ย <laughs> อันนี้ดีแหละ
ไอ้เหี้ย มึง
โอ้ยเฮียกูเสียงดังไม่ได้แล้วพี่ด่า อุ้ยเอา
ไอ้เหี้ยเสียงมินเนี่ยนมันอะ อาต
<laughs>
อาต
แล้วไงต่ออ่ะ
อันนี้ มันก็ไปตรงนู้นไง ไอ้โยนโยนโยนก่อนโยนก่อนโยนก่อน มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งอะมึงหาอะไรคนละมึงหาอะไรคนละฮะมึงหาลูกหาลูกกูแล้วหาลูกกูเหรอ
<laughs>
หาลูกกูเหรออืม จะอืม อืม โอเคพอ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  โอ้ย ไม่พอไม่ก็เคยพอสักที
<laughs>
จะรู้ปะ
อืม อะไร
ทำไมกินสับปะรดมากๆมันจะกัดลิ้น มันจะแสบลิ้นอ่ะ
ลิ้นแตก
Town is alive again.
เพราะมันเปรี้ยวไงมันเป็นกรด
Yeah.
มันเป็นกรดไงแล้วน้ำปากเราอ่ะ ปากเราน้ำลายมันก็เป็นกรดเหมือนกัน
Oh, what? You told me you got my gifts before.
หนังสือเพิ่งรู้หนังสือว่ายน้ำได้อะไม่โดยไม่เปียก
อันนี้พอละพอละ cutscene นี้พอเลย
That looks chilly. I don't do well in cold.
แล้วเราค่อยไปต่อกันอีก part หน้าดีกว่า